สวัสดีค่ะ ทุ่งนาสองตายายค่ะ จ้า มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งหมูน้อยยายเนาะค่ะเนาะ หมูน้อยยายชุดนี้ เพิ่นคลอด 15 พฤษภาคมจ้ะ ยายก็เอาลงขุน 15 พฤษภาค่ะ หมูได้เดือนหนึ่งยายเอาลง จั่งเอาลงขุน ยายบ่มีคอกอนุบาล ยายเอาลงขุนในคอกนี่เลย ยายก็เลยลงขุนอยู่ที่ 30 วันจ้ะ จ้า เอาลงขุน เพิ่นหย่านมมาได้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะนี่ อีก 13 วันจ้ะ เกือบสิถึง 2 อาทิตย์แล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ หมูชุดนี้มี 11 ตัว กินอาหารเบอร์ 1 ไปแล้ว เบิดไปละสามสอบจ้ะ จ้า เฮาให้อาหารเบอร์ 1 อยู่ค่ะนี่ จ้า สำหรับหมูชุดนี้ของยาย ยายฉีดยาวัคซีนครบแล้วจ้ะ ธาตุเหล็กก็ฉีดแล้ว แต่อยู่นำแม่เพิ่น วิตามินก็ฉีดแล้ว เหลือแต่ยาถ่ายพยาธิ ลงขุนได้ประมาณเดือนหนึ่ง ยายจั่งสิฉีดยาถ่ายให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยังบ่ได้ฉีด ยายพามาเบิ่งก่อน เพิ่นกินอาหารเก่งเก่งจ้ะ หมูขุนของยาย หมูขุนชุดนี้มี 11 ตัว แม่เพิ่นคลอดมาได้ 13 ตัว ตายสอง เหลือ 11 ตัวจ้ะ อันนี้หมู 2 อาทิตย์จ้ะ ขุนได้ 2 อาทิตย์ก็จะประมาณนี้ละค่ะ นี่ เดี๋ยวยายสิพามาเบิ่งอีกชุดหนึ่งของยายเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นคลอดใหม่จ้ะ สำหรับหมูแม่นี่น่ะ เพิ่นคลอดได้ 4 มื้อนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 มื้อวานนี่ยายกะตัดเขี้ยวให้เพิ่น ให้ธาตุเหล็กเพิ่นค่ะ ตอนนี้ก็ยังปล่อยบ่ได้ค่ะ ยังมาดูแลเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นคลอดใหม่ แม่เพิ่นยังบ่แข็งแรงดี ย้านเพิ่นทับ ขอฝากมือใหม่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าฟ้าวปล่อยให้เพิ่นกินเองอยู่เองเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าถ้าหมูได้คลอดลูกใหม่น่ะ เฮาต้องมาดูแลรักษาเพิ่นอยู่จัก 2-3 วัน เพราะว่าแม่เพิ่นน่ะ มดลูกเพิ่นยังบ่ดี เพิ่นก็ลุกยาก ย้านเพิ่นเต็งลูกเพิ่นเนาะ ทับลูกเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องคอยดูแลจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ยายก็พามาเบิ่งหมูน้อยยายเนาะค่ะ พร้อมกับแม่พันธุ์ออกใหม่จ้า อันนี้เฮาก็ยังดูแลเพิ่นอยู่ค่ะนี่ ปล่อยบ่ได้ ย้านแม่เพิ่นทับค่ะ จ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดคลิปนี้ก็ ยายขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ